โอ้ ตัวแรกมาแล้ว ใสสวยเลย มาอีกหนึ่งใสสวยๆ มาอีกหนึ่งก่อนกลับบ้าน ใสสวย
สวัสดีครับทุกคน พบกับ เอ ฟิชชิ่ง นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา หมายมหาชนล่าสุดครับ ก็คือบ่อแปดแปดนั่นเอง บ่อนี้ปลานิลไซส์สวยมาก รู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อจะมีนานาได้ปลานิลกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงดูว่า บ่อแปดแปดผมจะเอาปลานิลกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูทางเข้านะครับ มันก็จะเป็นเป็นทางดินดินหน่อย ไป เนี่ยครับ ก็ ทางเข้าก็จะขลุกขลักขลุกขลักหน่อย แต่ถ้าเกิดฝนตกก็น่าจะลำบากหน่อยครับ โอโอเค วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ บ่ออยู่ทาง ขวามือนะครับ อยู่ทางขวามือนี่เอง เห็นไหมฮะ ก็คือตกได้ตลอดเลย วันนี้คนเต็มเลย เพราะว่า สองสามวันที่ผ่านมา โอ้โห ได้ปลากันเยอะมาก อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมหาจุดลงก่อน คนเต็มเลยครับวันนี้
โอเคทุกคนผมได้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว วันนี้คนเต็มเลย ดู ตลอดแนวทั้งบ่อเลยครับ ดูฝั่งนี้ โอ้โหสุดยอด หมายระเบิด มา เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะพอได้ตัวหรือเปล่าแต่มีนานาได้มั่งแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันทุกคนไป มาครับตัวแรกทุกคน ตัวแรก มาทุกคนตัวแรกมาแล้ว ใสสวยเลย บ่อแปดแปด มาอีกหนึ่งครับ อ่ะคนมาอีกหนึ่งตัว มาแล้วอยู่ทุกคน โอเคทุกคนมาอีกหนึ่งไซส์สวยๆ อยู่ครับทุกคน เกี่ยวข้าง ทุกคนสายสวย เกี่ยวข้างมาครับตัวนี้ อยู่ ห้าไม้โดนไม้ที่ห้า วัดยาก ใช่ ยังไม่มีไซโลมาอ๋อทุกคน มาอีกหนึ่ง โดน ใสสวยทุกคน มาอีกหนึ่งทุกคน ใสสวยเลย อยู่ ทุกคนมาอีกหนึ่งแต้มครับ สายสวยๆทั้งนั้นเลยบ่อแปดแปด ดูทุกคน สวยสวย ตัวนี้สวยสวย มาอีกหนึ่งทุกคนตัวนี้สวยสวยเลย เรื่อยๆ โอ้โหทุกคน ฮะ หนึ่งทุกคน เป็นไงปลาที่นี่สุดยอดแห่งการกิน เบาโคตร อยู่ทุกคน ลมทั้งลาว มา อีกหนึ่งสายสวยๆ อยู่ทุกคน ปลามันเข้าตอนเย็น ใสสวยเลยมาอีกหนึ่งก่อนกลับบ้าน ใสสวย โอเคครับทุกคน จบผลงานกับบ่อแปดแปด ก็สิ่งที่แนะนำก็คือ ไม่ต้องตีไกลครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมาเช้าครับทุกคน ถ้าเกิดเรามาเช้าเราก็จะเลือกจุดลงได้ที่คนเขาลงประจำ ส่วนผม มาถึงก็เก้าโมงแล้ว ไม่มีที่ลงครับ ก็ได้แต่ลงในจุดที่ ยังไม่มีใครลงก็คือเป็นคัน อย่างเงี้ยชันๆ ไม่ใช่เวิ้งที่แบบ เขาแหว่งไว้ให้ตก กว่าจะเรียกปลาเข้าเม็ดได้ บ่ายโมง ผมเพิ่งมาได้มาวัดช่วงบ่ายโมงเพราะปลาเริ่มเข้า ถ้าเกิดยิ่งมาเช้ายิ่งดีครับ เรียกปลาเข้าง่าย แล้วก็มีเวลาตกได้เยอะกว่า มาส่งงานนี้ดีกว่า เริ่มลงเบ็ดตั้งแต่ประมาณเก้าโมงครึ่ง เก็บประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ ก็ตีไปกลมๆหกชั่วโมง ไปดูผลงานกันครับทุกคน มาส่งงานกันเลย พอได้ครับ ปลาบ่อนี้มีแต่ปลาไซส์สวยๆ อืมพอได้ทุกคน จะไปลงตรงหญ้า ประมาณสิบกว่าแต้ม ก็มีแต่ปลาไซส์สวยๆนะครับบ่อนี้ อ่ะโอเค ลาไปก่อนครับ